5 ดวง
พี่ยุทธเพิ่งเห็นว่ามีข่าวปลอมที่พี่ยุทธอ่านข่าวบ้านเรา
อะไร อ้าวเหรอ
พี่ยุทธตกใจมากเลย
<laughs>
จริงๆแล้วมีหลายคนเลยค่ะนักข่าวหลายคนที่โดนแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
พุทธอธิวัน
คุณสรยุทธ์
กับ
อืม
ใช่
คุณพี่สรยุทธ
ใส่แล้วมันวางได้อย่างนี้นะวางให้อัญญาอย่างนี้ได้นะ มันมีไหมมันมีลมไหม นี่ เย็นไหมล่ะ ไม่เอาเอาออกเอาออกเอาออก เอาออก
ขอดูรูปลูกชายที่หม่ามีบอกได้ไหม
อ๋อได้
<laughs> ยังคงถามอยู่
ว่า ชุดกันฝนแบบไหน
ถึงนะครับ
คุณแนนซี่บอกเราเองอู้งานมาเติมอัญญา
ของนะ ที่ป้าโทรมาบอกว่าโบเดี๋ยวเปิดประตูยกของยกของยังไงยกของอะไรวะ เอาของอะไรมาบ้านนี้อีกอะ
ไม่ชอบเอามาแล้วนะ จะย้ายบ้านเอาของมาทิ้งบ้านฉัน
ถึงแล้วนะ ของหลังของหลัง
คือถ้าเกิดจะ เอาของถ้าจะฝากจริงๆเอาไปไว้ออฟฟิศ เข้าใจปะ
นี่
ไหน
คืออันเนี้ยคือชุดเสื้อกันฝนที่ออยอ่ะซื้อให้ณนนท์กับนารา
อืม
ซึ่งของ TP ก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าคนละสีกัน
อืม
แล้วดูนะโบ เอาเสื้อที่แบบทำงานศิลปะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันต้องอยู่ข้างหลังแต่ว่าเนี่ยศิลปะแล้วให้ลูกใส่ฮูดทับอีกทีหนึ่งกันฝน
อืม
อะไรงงอะไรวะ นี่ดูวิธีใส่ ถ้าใส่อย่างนี้จะใส่ข้างในทำไม
ก็กันซึมไงกันซึม
กันซึม ตลกอ่ะ เห็นแล้วแบบอะไรวะ ซึ่งจริงเสื้อกันฝนลูกนะมันน่ารักมากเลยออยซื้อไว้
วันนี้เขาบอกอยากกินกาเป๋าไหม
ได้ยินว่า
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
กินกาเป๋าไหม
พ่อแบบนี้อยากกินซาเปาไหม ดูนะ
อะไรนะ
มันไปเจอซาเปาตอนโตมันถามว่าอยาก
กินกาเป๋าไหม
อัญญาอยากกินเหรอ
อัญญา
อัญญาอยากกินใช่ไหม
ต้องกินข้าวก่อน
โจใช่เก่งมาก
<laughs> ต้องกินข้าวก่อนลูกถูกต้อง
เก่งมาก รู้เรื่องเลยอัญญา เก่งมากเลยต้องกินข้าวก่อนนะ
น่ารักจังเลย อัญญาอัญญาหนูหยิบซาลาเปามามั่งไหมเนี่ยลูก
อัญญาตอนหนูจะมาอยู่ในท้องมามีหนูหยิบซาลาเปามาเยอะไหม เยอะไหมคะ
เอาซาลาเปามากินมั่งสิ
อัญญาตอนอัญญาจะมาอยู่ในท้องมามีอัญญาหยิบซาลาเปามาเยอะไหม เยอะไหมคะ เยอะไหม เยอะมากเลย
ไหน เยอะไหมคะ
เยอะเยอะแค่ไหน
เยอะเหรอ
ดาวตาช้าง
ใช่ตัวยังไง
<laughs> แค่ตัวเล็กไง
หยิบซาลาเปามาให้หม่ามีเยอะไหม
พี่วาเคี้ยวข้าวยัง
เยอะไหมคะ ใช่พี่วา
พี่วา
พี่วาหยิบซาลาเปามาให้หม่ามีเยอะไหมคะ เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
เยอะมาก ไหนไหนขอหน่อยขอซาลาเปาหน่อยค่ะ ขอซาลาเปาหน่อยค่ะ ไม่ใช่เสียนี้ไม่ใช่ซาลาเปา
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บใครวางยาอันนี้ลิ้น
อะไร
เตะเก้าอี้
อันยามานั่งตรงนี้
ปกติ
มันเห็นมันเป็นคนพกซาลาเปาฉันถามว่าพ่อพ่อแบบนี้กินชาเปาไหมชาเปาค่ะ
ชาเปา
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
รอบ
เรา
ซาลาเปาใครซื้อมา โบเหรอ่ะ
เมื่อวาน
อัญญา
อู้อยากกินเรากิน
เขาให้มา
อุ่นกันเนี่ย
เหรอ
เนี่ยเข้าไป
เอาแม่เอากินเอาซาลาเปากันไหมคะ
30 15 วิก็ร้อง
ต้องทำยังไงนะ
ต้องกินข้าวก่อน
ใช่ต้องกินข้าวก่อน
เก่งมากเลย
ข้าวก่อน
กินดิ
เดี๋ยววันนี้น้องจะทำพายเบอรี่
ไป
พาย
ไม่ได้
อ๋อนี่แช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวจะเสียหายหลายแสน
ไม่ได้ อัญญากินข้าวได้สิคะ ทำกินกันอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินพรุ่งนี้
เอ้าเก่งจังเลยอัญญากินข้าวเองด้วยค่ะพ่อพ่อหมามีหมามี
อ่ เรารู้กันอ๋ออันนี้
หมามี
คุณแคทริยาส่งมา20 ดวง
หมามีเขากินข้าว
อุ้ยกินข้าวเองอ่ะแต่พี่ว่าอมทำไมอ่ะลูก
เก่งมากเลยไหนพี่วางอมเหรอไหนพี่วางเคี้ยวสิอ๋อพี่วางต้องเคี้ยวข้าวด้วยอมข้าวแล้วเดี๋ยว
ใช่ เคี้ยวข้าวก่อนสิ
ต้องกินข้าวให้หมดปากก่อนแล้วมีให้
ไข่
กินข้าวเร็วมากเลยเนี่ย
อ้ำ
อยากกินซาเปา
อ้ำอ้ำก่อนเลย อ้ำโชว์เลย คำเบลเลอร์เลย
ป้าเอ็มเขาเกเรแล้วนะป้าเอ็มไม่มาแล้ว
เอ้า
พูดจริงปะเนี่ยจริง
บอกแล้ว
ป้าเอ็มอะ หนูบอกป้าเอ็มไม่ใช่เทหนูพวกหนูนะ
ฉันอุตส่าห์อดข้าว
ไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย
ป้าเอ็มอ่ะ จัดการเลยโทรดิ
โทรไปสิ
โทรไปสิโทรไปเฉ่งป้าเอ็มสิ
บอกป้าเอ็มเลย
ไปโทรไปเดี๋ยวนี้เลย
โทรหาป้าเอ็มเลย
โทรสิ
บอกว่าจะซื้อของมาให้กิน
วันหลังป้าเอ็มไม่ต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้ากันไปเลย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออโทรเลย
กินข้าวสิอ้ำ
รับไหม
ไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย
เราก็ฝากท้องฝาก
รอป้าเอ็มรับก่อน
ผีฝากไข้เนาะ
ไม่งั้นเมื่อเช้าฉันก็อร่อยไปแล้วเนี่ย
รับด้วย
นี่ไปถึงที่แล้ว
โอ้ย
ออยบอกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอ็มมา
แต่วันนี้ป้าเอ็มก็จะซื้อของกินมานะ
ป้าเอ็ม
ป้าเอ็ม
ขอเห็นหน้าป้าเอ็มหน่อยค่ะนี่ค่ะ
ป้าเอ็ม บอกว่าจะซื้อของมาให้กิน ทำไมทำแบบนี้ นี่บิมไปถึงร้านนี่บิมตื่นเช้านะบิม ไปซื้อของเข้าครัวเนี่ย แล้วบิมก็จะแวะกินข้าว ออยบอกว่า ไม่ต้องกินที่รัก เพราะว่าป้าเอ็มก็จะหิ้วของกินมาฝาก
ไลฟ์อยู่ด้วยด้วยนี่ไลฟ์อยู่นะ
หลักฐานมี
แล้วเทเหรอ แล้วป้าเอ็มเท
เอ๊ะผมไม่ได้พูด
สั้น
สั้นๆเลย แก้ตัวแบบสั้นๆเลยวุ่นวาย ไม่คุยด้วยแล้วงอนแล้วงอนแล้ว
อ๋อช่วงเช้ายุ่งแต่ตอนบ่ายไม่ยุ่งใช่ไหมอ่ะ
ไม่เอา
อัญญาป้าเอ็มไม่มา
เขาพูดเลย เมย์นะ
ป้าเอ็มไม่มาทำไงดีอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไงโบสีพิงค์
ป้าเอ็มไม่มาทำยังไงป้าเอ็มไม่มาได้ไหม ป้าเอ็มเขาจะไม่มาได้ไหม
ออย
งอนไหม
หมด
ยอ
งอน
แบตหมดแบตหมดมีต้องเอาไปชาร์จก่อน
งอนป้าเอ็มทำไงป้าเอ็มไม่มางอนทำไงไหนงอน
โอเคไหม มีไปชาร์จแบตแป๊บนึงนะ
ไหนงอนงอนป้าเอ็มทำยังงอนดิงอนดิงอนแบบ
จำได้ปะจำไม่ได้จริงจำไม่ได้
เชื่อเชื่อ
เป็นไรลูก
อะไรล่ะ
โหดูที่แดงก็
พี่วากินเคี้ยวข้าวด้วยค่ะ
ข้าวไม่มี อะไรนะ
เออ
มันต้องใช้แบตแบบ
ใช่ทำไงดี
อุ้ย ไป
เอ็นดูเหลาเลย
พี่วาป้าเอ็มไม่มาแล้วป้าเอ็มไม่มาหาพี่วาแล้วได้ไหมได้ไหมคะ ป้าเอ็ม ยังไม่ตก อึ๊บ งอนป้าเอ็มไง
โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ เนื้อดิ
ไปยังอยู่กับใครเนี่ยบอกสิ
อ๋อพี่บีมป้าเอ็มไม่ต้องมาแล้ว
หืม อะไร
มีซี่โครง
อู้ซี่โครงอะไรอ๋อซี่โครงคอปเปอร์
ยังอยู่เหรอ
ได้ค่ะ
เออเออเออ
พี่วาจะร้องไห้แล้วเหรอ
พี่ว่าร้องไห้เลย
ทำไมถึงจะร้องไห้อะคะ ทำไมจะร้องไห้ ทำไมถึงจะร้องไห้ล่ะลูก บอกป้าเอ็มว่าพี่วาจะร้องไห้แล้ว ไม่ร้องไห้
เดี๋ยวเข้าด้วยค่ะ
บอกไม่หมดแรงหมดละ
เคี้ยวข้าวด้วยเคี้ยวข้าวลูก
ไปเองก็ทำคะแนนละ
พี่วา เดี๋ยวช่วยหม่ามีทำพายโอเค
อาบน้ำเร็วๆเลยเราอะ บ่ายๆยังว่างนะ แล้วรีบเลยรีบอาบน้ำเลย โอ้
อัญญาลีน
เออ
ว่าอยู่
เอาหลุยขัดขาเหรอเอาหลุย
เสียงมันดังอู้อู้
นี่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 ไม่ต้องละเอานี่
โอเค อ่ะเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจถือแล้ว หรือเธออยากจะคุยอะไรกับ
มันร้อนนะ
มือมันร้อนอ่ะ
เอามาวาง
เครื่องมันร้อนไปหมดละ
อ๋อผู้ชายเขามีอะไรนะ
นู่นนู่นที่วางอยู่นู่น
ซี่โครง
อ่ะถ้าคนที่
ที่โครงอะไรอ่ะ
อยากจะ อยู่กันต่อคุยกับมามีก็อยู่
นี่หมูยอ
ถ้าใครไม่ไหวก็ไปก่อน <laughs> หรือว่าเดี๋ยวฉันไปไลฟ์ต่อใน TikTok
ไลฟ์ต่อใน TikTok
เพราะ TikTok ฉันจะสวยกว่านี้
ไลฟ์ใน
มีขนมปังด้วยเหรอมีเบเกอรี่ด้วยเหรอ
TikTok เนี่ย
ใช่
ไลฟ์ TikTok ไปก่อน
ไปกินสิ อ่ะถ้างั้น
ว่าเครื่องคืนแล้ว
เราจบสิ้นกันใน Facebook
ป้าปุ๊กขอหน่อย
เพียงเท่านี้อู้ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้ด้วยนะคะ ตั้ง 11,780 ดวง
ใครให้มาคะ
โอเคไปก่อนทุกคน
จริงอ่ะ
เอ๊ะเมื่อวานมีคลิปที่เราไปงานมาแล้ว
มีลงไปไงเมื่อคืน
ของใครอ่ะ
เป็นน้องพีหลับ
แม่ทิพย์
ทำไมอ่ะเขากินจริง